ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมตรวจเช็คเครื่องซักผ้าแล้วครับผม LG ก็เพิ่งมานะครับขึ้น PE นะครับเดี๋ยวพาตรวจเช็คกันเลยนะครับ อ่าเสียบปลั๊กดูนะครับ มับเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับเรากดกด spin เลยก็ได้เนี่ยไม่ทันได้กดเลยครับตัวนี้ขึ้นทันทีนะครับแล้วลองกด spin ปั่นแห้งมันจะเป็นยังไงครับ อ่าขึ้นเลยครับ ปิดเลยครับสรุปง่ายๆว่าขึ้น PE คือซักไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งนั้นครับผมคือกดแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คครับเรื่องไฟอย่าลืมประมาทไม่ได้นะครับเผลอเลยไม่ถอดปลั๊กอันตรายถึงชีวิตนะครับเครื่องซักผ้านั้นเบื้องต้นอันดับแรกเลยอาการมันจะเป็นไงแล้วแต่เราตรวจเช็คด้านหน้าก่อนนะครับดูสายไฟครับหนูกัดสายไฟเส้นใดเส้นหนึ่งมันก็เป็นอาการนี้ได้ครับตามขั้นตอนแล้วอย่าเพิ่งไปเหมาเสียว่าตรงนั้นเสียตรงนี้เสียไม่ได้ครับ เดี๋ยวถอดน็อตก่อนครับถอดให้หมดเลยนะครับเพราะต้องยกฝาด้านหน้าขึ้น ก็ทดสอบเบื้องต้นก่อนว่าหนูกัดสายไฟหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้เราก็ นี่ครับ นี่เอาออกครับมันผุบอย่างนี้ไม่ได้ถ้ามีครีมแหลมก็ได้ ร่องก็ต่อต่อเข้ามาอย่างนี้นะครับก็ดันนี้ครับมันมีล็อกริมครับดันไปด้านซ้ายก่อนอ่าถูกทางครับดันไปทางซ้ายนะครับ หมับอย่างนี้ครับนี่โอ้โหโปรแกรมนี้เขายังใช้ได้แต่ใกล้จะหมดอายุแล้วครับแต่นี้เราเบื้องต้นเราดูนี่ก่อนครับมีหนูกัดสายหรือเปล่าไม่มีครับไม่มีรอยแทะหนูเพราะว่าการขึ้น error ตัวนี้ PE ตัวนี้มันเป็นอาการเสียของน้ำไม่เข้าเครื่องตัวย่อมาคือ pressure นั่นเองนะครับ pressure มัน error ขั้นตอนหน้าๆเราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วมันไม่มีรอยหนูกัดแทะเรามาดูด้านหลังต่อนะครับมันจะมีล็อกตรงนี้ครับเราก็ต้อง ไอพ้นมาจากวาล์วน้ำส่วนตรงนี้ครับแล้วก็ต้องใช้ไขควงไหลดันด้านในหน่อยนะครับ ดันให้ขึ้นมา อ่ะครับผมจะขึ้นมาอย่างนี้ครับอย่าไปงัดไม่ได้ครับ งัดก็หักนะครับโอเคมันล็อกริมตรงนี้ครับ นี่ครับตัวล็อกเฝา แล้วดันให้มันถอยออกไปด้านหน้าแค่นั้นเองครับนี่ครับตรวจเช็คดูครับมีหนูกัดสายไฟหรือเปล่าขั้นตอนแรกต้องดูก่อนว่าสายไฟโดนกัดหรือเปล่าอ่าถ้าไม่มีแล้วเราก็จะมาขั้นตอนนี้นี่ครับเราดึงนี่ดูครับไอ้ socket pressure ตัวนี้นะครับถอดออกมาครับกดริมบนนี่ครับแล้วก็ดึงออกมาครับมีสนิมเขียวไหมไม่มีนะครับเดี๋ยวทีนี้เรามันค่อนข้างสกปรกนิดๆครับเห็นเห็นไหมครับอาจจะไม่นำกระแสนะครับเราทำนี้ก่อนเราใช้คัตเตอร์นะครับหรือกระดาษทรายก็ได้ครับขูดสักหน่อยครับอาจจะไม่นำกระแสนะครับ กระดาษทรายก็ได้เหมือนกันนะครับขูดขูดออกไปอ่ามันจะนำอันนี้ถ้ามันเป็นสนิมเขียวต้องเปลี่ยนนะครับแต่นี้ไม่เป็นนะครับแต่ถ้ามันเป็นสนิมเขียวบางท่านต้องเป็นช่างหน่อยต้องมีหัวแรงก็ตัดนี่เลยครับ หรือจะซื้อนี่มาใส่ก็ได้มันมีอยู่ครับตัดนี่เลยแล้วก็เชื่อมเข้าไปนี้ ก็จะได้นะครับโอเคแล้วขูดแล้วเรียบร้อยแล้วพอให้มันมีรอยน้ำกระแสนะครับอ่าแล้วก็ยัดไปใหม่ทีนะครับลองนี่ครับหมับเข้าไปนะครับใส่ไว้อย่างเดิมนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับผมหมับ อ่าขึ้นนะครับมันจะขึ้นแบบเมื่อกี้หรือเปล่าครับ อ่าขึ้นเหมือนเดิมถอดปลั๊กก่อนนะครับไม่บันขึ้นเหมือนเดิมอย่างนี้สนิมเขียวไม่มีเดี๋ยวช่างหนูจะลองเปลี่ยนเลยครับมันก็มีหลากหลายอาการเสียของ pressure นะครับมันจะขึ้นโค้ดฟ้อง error แบบนี้ต้องตรวจเช็คทางด้าน pressure นะครับบางทีสายพวกนี้ถ้าไม่ตัดน้ำ pressure เสียสายพวกนี้หนูกัดแทะรั่วมันก็ไม่ตัดน้ำเหมือนกันนะครับและน้ำเต็มยังไงมันก็ไม่ตัดล้นอยู่อย่างนั้นครับ pressure เสียเหมือนกันนะครับแต่อาการนี้ช่างหนูจะลองเปลี่ยน pressure ดูนะครับ pressure นั้นเราเขย่าดูครับ ถ้าเขย่าดันอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเสียนะครับอย่าฟันธงว่าเสียถึงดันอย่างนี้มันก็เสียได้ไม่ดังมันก็เสียได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวช่างหนูลองเปลี่ยนเลยครับอันนี้มันจะเป็นของ samsung นะครับใช้แทนก็ได้นะครับเดี๋ยวทางหนูจะลองใส่เลยนะครับอยากรู้ว่าอะไรเสียกันแน่นะครับถ้าเรามี pressure เปลี่ยนเลยครับประมาณสามร้อยบาทนึกไงเลยครับถ้าบ้านๆดูช่างหนูแล้วให้ตรวจเช็คตามอาการให้ดูถ้าน้ำมันไม่ตัดน้ำให้ดูว่าสายยางนี้บางทีหนูกัดแทะนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาลุ้นตรงนี้กันนะครับดูช่างหนูแล้วง่ายครับไม่ช่างหนูพยายามเน้นแบบบ้านๆไม่หลักการเยอะนะครับให้ลงตรงนี้ เดี๋ยว มันจะเสียบซ็อกเก็ตไม่ได้นะครับ โอเคลงนะครับ ใส่นี่เข้าไปครับดูเทียบครับมันจะจบไหม อ่าโอเคครับ หมับเข้าไปนะครับหมับ ดูครับว่าจะถูกตัวหรือไม่ ไม่ขึ้นอ่าถูกต้องถ้าไม่ขึ้นอย่างนี้ กด spin เลยครับ หรือกดสตาร์ทก็ได้ครับลองครับ หมับ อ่าเอาเขาเคลียร์ครับเห็นไหมครับ อ๋ออันนี้ลูกกลิ้งเขา ทำความสะอาด ตกใจนึกว่าอะไรดังครับโอเคเสียงว่าน้ำแป๊ด อ่าสั่นครับนี่แสดงว่าถ้าใส่น้ำเข้าก็จะเข้าเลยครับสั่นเป็นสั่นมือตืดบางอันมีเสียงบางอันไม่มีเสียงจับดูสัมผัสดูนะครับเนี่ยมันจะสั่นเราจะรู้สึกอยู่นะครับทีนี้มาลองใหม่ครับ ลองกด spin ปั่นแห้งนะครับ เอาให้ต่ำสุดนะครับนี่ครับสิบสองกดครับกดสตาร์ท มับ เขาเรียกกดปั่นหมาดนะครับดูจะทำงานหรือไม่แต่น่าจะทำงานแล้วครับเพราะว่าตอนแรกที่เราทำทดลองกด on ตัวเดียวก็ขึ้น PE แล้วครับ อ่าเสียงก็ดีครับเสียงปั่นแห้งนะครับเดี๋ยวจะเปิดดูว่าถ้ายกเปิดชุบมันจะหยุดนะครับเพราะว่ามันมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับ นี่ครับ โอเคที่แสดงปั่นแห้งทำงานปกติ เขาเรียกจบขั้นตอนตามนี้แสดงว่าจะใช้ได้แน่นอนครับทีแรกมันจะขึ้น PE เลยสาเหตุที่เสียก็ตรวจเช็คง่ายๆคร่าวๆถ้าขึ้น PE หรือไม่ตัดน้ำอะไรอย่างนี้ให้ตรวจเช็คบริเวณสายเบื้องต้นตามขั้นตอนแรกนะครับถ้าไม่มั่นใจ pressure นี้ไม่เป็นสนิมเขียวไม่มั่นใจจริงช่างใหม่ตัดนี้ออกแล้วก็เชื่อมเข้าไปเลยนะครับเพราะว่าโอกาส pressure เสียเนี่ยมันจะเสียยากแต่ตรงนี้อาการนี้เสียร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าก็เสียบไปดูแล้วง่ายๆดูช่างหนูแล้วจะง่ายนะครับผมโอเคนะครับสำหรับช่างใหม่หรือคนที่ดูแล้วติดตามช่างหนูช่างหนูจะมีอะไรดีๆให้ดูอีกเยอะนะครับผมโอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูนะครับ